พนม Giant Store นะครับผมนี่คือร้านชื่อดังเลย search เข้าไปใน Google ปรากฏว่านี่คือร้านที่ขึ้นมาเป็นอันดับแรก ๆ เลยครับ โอ้โหเยอะมากๆนะเรียกได้ว่าถ้าเดินดูทั้งวันนี้ก็ไม่หมดจริงๆนะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็คลิปนี้โหตอนนี้ผมหนักใจมากที่จะหาอะไหล่มาลงร้านคือเพื่อนๆแนะนำมาหลายหลายร้านมากๆฮะแล้วก็ผมเนี่ยก็เลยลอง search ดูแล้วกันนะ search ไปคำว่าของแต่งมอเตอร์ไซค์นะเหมือนเวลาเราจะหาของแต่งอะไรแล้วก็ search ไปแบบนั้นแหละมีร้านที่น่าสนใจมากอยู่ร้านหนึ่งนะเข้าไปใน YouTube นี่เจอหลายคลิปเรียงกันเลยนะ search ว่าของแต่งมอเตอร์ไซค์เจอคือร้านพนมนะฮะพนม Giant Store นะฮะคือร้านนี้เนี่ยผมไปดูคลิปดูรีวิวอะไรต่างๆมาสักพักแล้วผมว่าน่าสนใจมากร้านนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าของแต่งของเราเนี่ยเราน่าจะลองไปดูร้านนี้กันว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับก็พี่ๆที่ร้านเนี่ยเขามีการทำคลิปอะไรมาอย่างต่อเนื่องด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะไปที่ร้านพนมอะไหล่แต่งตรงนี้เพื่อที่จะไปดูของแต่งไปดูหน้าร้านเขาจริงๆหน่อยว่าร้านเขาเป็นยังไงบ้างมีของแต่งอะไรให้เรานำมาลงที่ร้านได้บ้างครับ อ่ะแล้วตอนนี้ครับเราก็มาถึงกันแล้วครับนี่ครับอยู่ที่ร้านพนม Giant Store นะครับผมนี่คือร้านชื่อดังเลยผมเนี่ยพยายามหาข้อมูลนะมาหลายพื้นที่มาก search เข้าไปใน Google search เข้าไปใน Facebook ใน YouTube ปรากฏว่านี่คือร้านที่ขึ้นมาเป็นอันดับแรกๆเลยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะเข้ามาดูว่าอุปกรณ์อะไรที่เราจะเอาไปลงร้านเนี่ยที่นี่เนี่ยเขามีอะไรแนะนำยังไงบ้างนะครับผมที่สะดุดตาผมอีกอย่างหนึ่งนะดูหน้าร้านเขาซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรแต่งมอเตอร์ไซค์อยากรู้เหมือนกันทำไมถึงเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตครับเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เขาเลยครับ อ่ะโอเคครับทุกคนครับแล้วตอนนี้ครับผมก็เข้ามาอยู่ในร้านเรียบร้อยแล้วครับแล้วที่นั่งอยู่กับผมตรงนี้คือพี่บอยนะครับที่จะมาแนะนำเราในวันนี้ครับสวัสดีครับพี่บอยครับ
สวัสดีครับครับผม
ผมเห็นร้านชื่อร้านพนม Giant Store แล้วก็มีอีกคำหนึ่งเขียนว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตทำไมถึงใช้ว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตครับพี่
ซุปเปอร์มาร์เก็ตในที่นี้ก็คือทางเราก็ concept แบบอยากให้ลูกค้าแบบอารมณ์แบบเดินช็อปในห้าง
อ่าฮะ อ่า
เหมือนมาซื้ออะไรเหมือนมาเดินห้างสรรพสินค้าอย่างเงี้ยครับ เพื่อความสะดวกสบายในการช็อป
อ๋อ ครับ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมมาแล้วก็พอดูเข้าไปปุ๊บโอ้โหมาเห็นมันมีหลายโซนหลายแบบโอ้โหเยอะมากเหลือเกินในนี้จริงๆแล้วแบ่งโซนดูแลกันยังไงฮะเวลาเราจะแนะนำลูกค้า
ครับผม โซนก็จะมีทีมงานครับทีมงานคอยดูแลลูกค้าแต่ละโซน
ครับ
นะครับเขาก็จะมีบอก เป็นล็อกต่างๆนะครับ
จริงๆแล้ววันนี้ผมเนี่ยตั้งใจเลยที่จะมาหาของเนี่ยไปลงที่หน้าร้านร้านเพิ่งจัดเสร็จตอนนี้ยังโล่งๆอยู่อยากให้พี่บอยเนี่ยช่วยแนะนำเริ่มต้นจากยังไงดี
ครับ ก่อนอื่นเลยเราก็จะสอบถามลูกค้าก่อนว่าจะลงอะไรในแนวไหนเราก็จะแนะนำที่มันขายได้ง่ายๆเป็นพวกอะไรสิ้นเปลืองที่มันใช้แล้วหมดไปก็พวกโซ่สเตอร์นะครับโซ่สเตอร์
อื มครับผม
ผ้าเบรกแบตเตอรี่ยางนอกยางในพวกนี้ครับอะไรที่มัน
ถ้าพูดถึงว่าของที่ขายดีที่สุดในนี้ครับอะไรในร้านนี้ที่คนแบบชอบซื้อไปใช้มากที่สุดครับ
ในช่วงนี้อะไรที่ขายดีนะครับก็จะเป็นพวกวงล้อลูกค้าจะไล่ปั๊
นะฮะ
มบนปั๊มดิสล่างนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ระบบเบรกนะครับระบบเบรกเป็นสำคัญเลยปั๊มบนปั๊มล่าง
ครับผมครับ ครับ
นะครับพวกนี้ครับ
โอเคครับเพื่อนๆครับก็จริงๆแล้วที่ร้านของเรานะที่เพื่อนๆหลายคนรู้จักกันดีก็คือมันเป็นร้านที่เรามีกล่องคันเร่งไฟฟ้าสำหรับรถยนต์แล้วก็มี boost coil สำหรับมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็เรียกได้ว่าข้อมูลเนี่ยเริ่มแน่นและเริ่มอยากเห็นแล้วว่าสิ่งที่พี่บอยแนะนำเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้พี่บอยพาเราไปดูกันนะครับ ครับผมเพื่อนๆครับก็เราไปดูกันมาแบบโอ้โหเยอะมากๆนะเรียกได้ว่าถ้าเดินดูทั้งวันนี้ก็ไม่หมดจริงๆนะที่ผมมาดูเนี่ยก็ได้ของในใจแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ร้านว่าได้อะไรติดไม้ติดมือไปบ้างนะครับแต่ที่สำคัญเลยวันนี้ต้องขอบคุณพี่บอยมากครับที่ให้คำแนะนำวันนี้ครับขอบคุณมากครับพี่บอยครับ
ครับสวัสดีครับ
อยากให้พี่บอยฝากร้านนิดนึงว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนอะไรยังไงฮะ
ฝากติดตามนะครับพนมเรซซิ่งครับหรือว่าพนมอะไหล่นั่นเองนะครับของเราก็มีทั้งหมด 3 สาขาด้วยกันครับสาขาที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือสาขาพนมใจแอนสโตร์นะครับถนนแพร่กษานะครับแล้วอีกหนึ่งสาขาคือพนมเมืองใหม่ถนนแพร่กษาเหมือนกันนะครับแล้วอีกสาขาหนึ่งก็คือที่ประชาอุทิศ117 ทุ่งคุนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องทางออนไลน์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube นะครับพนม Channel นะครับพนมเรซซิ่งนะครับ IG ครับ Line แอดนะครับ Facebook พนมเรซซิ่งฝากกดติดตามด้วยนะครับ
เอาละครับก็เดี๋ยวเรากลับไปที่ร้านกันต่อนะครับแล้วเดี๋ยวของที่เราได้ไปในวันนี้เนี่ยจะเอาไปลงเอาไปจัดที่หน้าร้านเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าออกมาแล้วหน้าตามันจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านครับ ก็ตอนนี้กลับมาถึงร้านกันเรียบร้อยแล้วครับก็เราไปที่ร้านพนมมาไม่ผิดหวังจริงครับทุกคนครับและที่สำคัญเลยพี่บอยนะบริการดีให้คำแนะนำดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นที่มาของการที่เราได้ของมาลงร้านเยอะมากๆทั้งหมดประมาณ400กว่ารายการนะทุกคนครับนี่ใบเสร็จ หน้าหนึ่งมีประมาณสัก 30-40 รายการนะครับแล้วก็แต่ละหน้าก็จะมีของเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยของที่ได้มาก็นี่นะที่วางอยู่ตรงนี้นะจะเป็นพวกล้อบ้างพวกหมวกกันน็อกบ้างพวกอะไรแต่งต่างๆบ้างที่แรกเราดูไว้ว่าอยากจะได้สักประมาณ 30,000 นะเปิดบิลแรกสัก 30,000 ดูไปดูมาโอ้โหติดลมฮะก็ปาไป100,000นะครับแล้วของที่ได้มาตอนนี้ก็เอามาวางเตรียมพร้อมที่จะจัดขึ้นในร้านละนะครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดร้านนิดหน่อยนะครับแล้วก็ built-in เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยก็จะเอาของเหล่านี้เนี่ยขึ้นโชว์ที่ร้านแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูครับว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับในงบประมาณ 100,000 บาทที่เราไปที่ร้านพนมนะครับผมโอเคก็คลิปนี้นะฮะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับผมคลิปหน้ายังมีคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับร้าน GT7 มาฝากอีกแน่นอนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ